สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปวันนี้เราอยู่กับเกม NIKKE และวันนี้ผมจะมา preview skill ตัวละครใหม่ล่าสุดที่ยังไม่เข้าเกมนะครับยังไม่เข้าเกมนะนั่นก็คือแพนทอมซึ่งจะเป็น DPS เบอร์ 3 ธาตุน้ำที่อยู่ในบริษัทเอลิเซียนนะครับขอ disclaimer ไว้นิดนึงสำหรับใครที่กำลังจะมาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับตัวละครยังไม่ได้เข้าเกมและตัวละครนี้มี mechanic ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับอาจจะต้อง test จริงในเกมอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าใครอยากจะรู้คอนเซปต์ตัวละครคร่าวๆก็มาชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนได้นะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยอยากให้เพื่อนรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมกันก่อนนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า1ปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center แพนทอมจะเป็นตัวละคร DPS ธาตุน้ำนะครับซึ่งธาตุน้ำ DPS เนี่ยอยู่ในเกมปัจจุบันตอนนี้มีน้อยมากๆเลยนะครับที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับแพนทอมจะเป็นตัวละคร gen ใหม่ที่สามารถใช้งานได้ง่ายแต่มีเงื่อนไขที่เพิ่มเติมให้ดูซับซ้อนมากยิ่งขึ้นฟังคอนเซปต์แล้วดูงงนะอ่ะเดี๋ยวผมจะไปอธิบายเพิ่มเติมให้ละกันว่ามันใช้งานง่ายยังไงและมันมี mechanic ที่มันดูซับซ้อนยังไงนะครับผมมันมี2ประเด็นเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูปืนกันก่อนนะครับแพนทอมเป็นตัวละครที่ใช้ปืนไรเฟิลจู่โจมหรือว่า AR นะครับซึ่งถ้าเรามาดูตัวละครระดับ SSR ที่ถือปืน Assault Rifle แล้วเนี่ยแพนทอมจะมี base ปืนที่สูงนะครับผมถ้าไม่นับ Scarlet ขาวนะครับผมซึ่งสูงถึง 15% แต่มีปัญหาในเรื่องของการ reload ครับเพราะว่าปกติแล้ว AR reload อยู่ประมาณ 1 วินาทีซะส่วนใหญ่แต่แพนทอมดัน reload 2 วิก็คือ reload เยอะกว่าชาวบ้านเยอะเลยนะครับ2เท่าทีนี้เราก็ต้องมาดู skill กันนะครับว่า skill ของแพนทอมเนี่ยมีความซับซ้อนกันยังไงนะครับผมอาจจะอ่าน skill ให้รอบนึงกันก่อนนะครับเพื่อให้เพื่อนๆงง และเดี๋ยวผมจะสรุปเป็นรูปภาพให้เพื่อนๆเข้าใจอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเรามาเริ่มต้นกันที่ skill 1กันนะครับจดหมายเตือนของจอมโจรซึ่งจดหมายเตือนของจอมโจรเนี่ยเมื่อแพนทอมโจมตีใส่แรปเจอร์ที่ไม่ได้ติดสถานะจดหมายเตือนแพนทอมเนี่ยจะแจกสถานะจดหมายเตือนให้กับเป้าหมายซึ่งจดหมายเตือนจะลด defense ให้สูงถึง 32% นาน 5 วินี่คือ skill level 10นะครับผมเมื่อเราเทียบกับตัวละครลด defense อึนควาจะเป็นตัวละครที่ลด defense ได้ดีที่สุดใน gen แรกนะครับผมซึ่งอึนควาเนี่ยจะมีเงื่อนไขก็คือต้องยิงกระสุนนัดสุดท้ายและก็ลดแค่ 29% นาน 5 วิในขณะที่แพนทอมเนี่ยเป็นตัวละคร gen ใหม่ครับเพียงแค่ยิงโดนศัตรูแค่นัดเดียวเท่านั้นขอให้ศัตรูไม่ติด debuff จดหมายเตือนศัตรูเนี่ยโดนลด defense ทันที 32% นี่คือยังเอาตัวอื่นมาลด defense ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสรุปง่ายๆเลยก็คือเขาเป็นตัวลด defense ที่ใช้งานได้ง่ายมากๆ และก็ scaling ดีด้วยนะครับผม นอกจากนี้ไม่พอเนี่ย skill ที่1เนี่ยยังสามารถที่จะ buff แพนทอมได้ด้วยนะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่แพนทอมแปะจดหมายเตือนได้แพนทอมจะได้มีดสั้นจอมโจรนะครับซึ่งจะเพิ่มอัตราแม่นยำให้สูงถึง 25% stack ได้ 3 ครั้งและคงอยู่นาน 5 วินาที ปัญหามีอยู่ตรงนี้ครับ buff จดหมายเตือนเนี่ยมันแปะได้แค่ศัตรูที่ไม่มี debuff จดหมายเตือนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณจะ stack มีดจอมโจรเนี่ยซึ่งระยะเวลา debuff อยู่ที่ 5 วิและมีดจอมโจรก็อยู่ที่ 5 วิมันจะหลุดครับผม ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะ stack มีดจอมโจร สันนิษฐานตอนนี้ก็คือแพนทอมจะสร้าง stack เองไม่ได้ ถ้าเล่นใน content ตีบอสตัวเดียว และเมื่อไหร่ก็ตามที่แพนทอมเนี่ยโจมตีใส่ศัตรูที่ติดจดหมายเตือน แพนทอมจะได้ damage จากการโจมตี 75% เลย เยอะมากๆเลยนะครับจำนวน 1 นัดนะครับผม proc แค่นัดเดียวสำหรับศัตรูที่ติดจดหมายเตือน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกครั้งที่ติดจดหมายเตือนแพนทอมจะมีกระสุนที่แรงกว่าชาวบ้านชาวช่องแค่นัดหนึ่งนะครับอยู่ที่ 75%ใช้งานยากนะ อันนี้ดูเหมือนตัวเลขเวอร์ แต่มันใช้งานยากนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันติดแค่ครั้งเดียว ต่อมาจะเป็น skill ที่ 2 นะครับ ชื่อว่าเนตรจอมโจร มันจะไปลิงก์กับ skill ที่ 1 นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีดจอมโจรก็คือ skill ที่ 1 ที่แพนทอมไปแปะจดหมายเตือนนะครับผม แปะครบ 3 ตัวเมื่อไหร่ปุ๊บ มีดจอมโจรเต็มปั๊บจะทำให้ล้าง stack จดหมายเตือนของศัตรูนะครับผม ซึ่งศัตรูที่โดนล้าง stack จดหมายเตือนเนี่ยจะโดน damage proc ขึ้นมาครับ 84% และสถานะจดหมายเตือนก็จะหายไปนะครับ หลังจากที่เอฟเฟกนี้ส่งผล ง่ายๆก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่แพนทอมเนี่ย stack มีดได้ครบศัตรูทุกตัวที่ติดจดหมายเตือนเนี่ยจะถูกล้าง debuff นี้ทุกตัวนะครับ และแพนทอมก็ต้องไปแปะใหม่นะครับผม proc แค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแพนทอมดูแล้วน่าจะเก่งกับมอนที่มีจำนวนเยอะๆครับผมแล้วเราก็ยิงกัดกาดแปะๆไปแล้วให้มันระเบิด mark ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอันนี้มันระเบิด 84% ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะถ้าอัพมาเต็ม ซึ่งแพนทอมเนี่ยดูเข้าเขาที่จะเอาไปตีบอสสกัดกั้นระดับผิดแผดอย่าง Harvester มากๆเลยนะครับเพราะว่า Harvester เนี่ยมีลูกน้องให้ยิงอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีความเล่นยากอยู่เพราะว่าลูกน้องค่อนข้างบางนะครับ นอกจากนี้ไม่พอแล้วเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่แพนทอมล้าง stack มีดจอมโจรตัวเองได้แล้วเนี่ย เขาจะได้สถานะเนตรจอมโจรครับ ซึ่งจะเพิ่ม damage กระจาย 12% ต่อ 1 stack stack ได้สูงสุดถึง 3 ครั้งนะครับผม และ stack นี้จะถูกใช้ก็ต่อเมื่อแพนทอมทำการร่าย burst skill ง่ายๆก็คือแพนทอมจะมีระยะเวลาในการเก็บ stack ตรงนี้อยู่ทั้งหมด 25 วินาที 25 วินาทีมาจากเข้า full burst 10 วิ แล้วก็ gen burst 5 วิ แล้วก็เพื่อน burst 3 อีกตัวหนึ่งเข้า full burst อีก 10 วินะครับผม เพราะฉะนั้นมันจะรวมกันประมาณ 25 วิ ส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีมอนเยอะเนี่ยผมคิดว่าเก็บ damage กระจายตรงนี้น่าจะทันนะครับผม ต่อมาเนี่ยจะเป็น skill ที่ง่ายโง่ที่สุดแล้วผมก็พูดไปตอนต้นคลิปว่าแพนทอมเป็นตัวละครที่ใช้งานเป็น damage ห้อยได้ค่อนข้างดี เพราะว่าแพนทอมเนี่ยแค่โจมตีเข้าเป้าครบ 10 ครั้งเนี่ยจะทำให้แพนทอมเองเนี่ยได้ Attack 85% นาน 5 วิ ซึ่งมันง่ายมากๆเลย AR ยิง 10 ใน 5 วินาทีเนี่ยถือว่าทำงานได้ค่อนข้างง่ายครับ นอกจากนี้ไม่พอเนี่ยยังได้ damage กระจายด้วย 31%นะครับ นาน 10 วิ ง่ายๆ คือ buff ตรงนี้จะไม่มีทางหลุด ถ้าแพนทอมไม่ได้ติด stun หรืออะไรก็ตามนะครับผม ทีนี้เรามาดู burst skill กันบ้าง ถ้าเพื่อนๆดู skill ที่ 1 กับ skill ที่ 2 เนี่ยเขาจะมี buff damage กระจายค่อนข้างเยอะเลยครับ รวมกันสูงสุดถึง 70 ซึ่งมันเอามา buff ของ burst skill เนี่ยแหละครับ จะส่งผลทำให้แพนทอมเนี่ยสามารถโจมตีศัตรูทั้งหมดได้ โดยสร้างความเสียหายเป็น damage กระจายนะ 1,457%เป็น Attack ขั้นสุดท้าย นั่นก็หมายความว่าแพนทอมสามารถใช้ Attack จาก skill ที่ 2 ได้ด้วยนะครับ และอย่าลืมว่าแพนทอมแปะ mark จดหมายเตือนก็คือลด defense ด้วยนะ เพราะฉะนั้น nuke ตรงนี้จะค่อนข้างแรงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสรุป mechanic แพนทอมให้อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าสรุปแล้วงงกว่าเดิมหรือว่าเข้าใจมากขึ้นนะ ก่อนอื่นเลยคือการโจมตีของแพนทอมเนี่ย ถ้าโจมตีใส่ศัตรูที่ไม่ได้ติดสถานะจดหมายเตือนศัตรูจะโดนสถานะจดหมายเตือน แปะไว้เป็น debuff นะครับ ซึ่ง debuff นี้จะลด defense 32 ในขณะที่แพนทอมโจมตีแล้วสร้างจดหมายเตือนได้เนี่ยแพนทอมจะได้มีดสั้นจอมโจรได้แม่นยำ 25%นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยถ้าแพนทอมยิงซ้ำตัวนั้นเนี่ยแพนทอมจะได้ damage proc 1 นัดนะครับผม ซึ่งจะแรงขึ้น 75%แต่แค่นัดเดียวต่อ debuff จดหมายเตือน เมื่อไหร่ก็ตามที่แพนทอมทำ1ใน 2 เงื่อนไขได้ จะทำการ proc damage 84%โดยมาจาก 2 เงื่อนไขคือ เงื่อนไขแรกคือ debuff จดหมายเตือนหมดเวลาก็จะ proc damage กับเงื่อนไขที่ 2 คือแพนทอม stack มีดสั้นจอมโจรครบ 3 stack ก็จะ proc damage ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่ามอนมีกี่ตัวแล้วนะครับผม แต่ถ้ามอนมี 3 ตัวขึ้นไปเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยยากถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามีบอสตัวเดียวคุณอาจจะต้องเล่นกับอลิสซึ่งสามารถ stack buff ให้กับตัวละครธาตุน้ำได้นะครับ ซึ่งมันก็จะไป stack กับ buff จดหมายเตือนได้นะ ซึ่งพอมีดสั้นจอมโจรเต็มครบ3 stack แล้วเนี่ยเขาจะล้าง stack ซึ่งพอเขาล้าง stack มีดสั้นจอมโจร3 stack เขาจะได้ buff ที่ชื่อว่าเนตรจอมโจรซึ่งจะ buff damage กระจาย 12% stack ได้ 3 รอบนะครับผมก็คือ 38% นอกจากนี้ไม่พอเนี่ยสิ่งที่ง่ายที่สุดในตอนนี้เลยก็คือการโจมตี 10 ครั้งแพนทอมได้ Attack 85%และได้ buff damage กระจาย 31%ซึ่ง buff damage กระจายจากเนตรมาและการโจมตีปกติ 10 ครั้งเนี่ยรวมกันจะได้ 70%นะครับผมซึ่งก็จะทำให้ nuke แรงขึ้นจาก 1,457 กลายเป็น 484 นะครับ ถ้าคุณปั้น buff ได้ครบ แต่ถ้าคุณปั้น buff ได้ไม่ครบเนี่ย ให้คิดซะว่าคุณยิง 10 นัดเนี่ย คุณได้ damage กระจาย 31 แล้วคุณก็จะได้ damage burst เนี่ยอยู่ที่ 1,900%ทำไมผมถึงพูดว่าแพนทอมเป็นตัวละครที่ทำ damage ห้อยที่หวังผลได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับสกาขาวซึ่งเป็น DPS Meta Day 1 ให้นะครับผมสกาขาวเนี่ยจะมี base damage อยู่ที่ 27%ต่อ 1 นัดนะครับผมในขณะที่แพนทอม base จะอยู่ที่ 15%เกือบ 16%นะ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็จะแพ้อยู่ประมาณเกือบ 12%ถือว่าห่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่ว่าแพนทอมเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำ OL มีแม็กกระสุนขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ากระสุนค่อนข้างเยอะ แต่ reload ทั้ง 2 ตัวเนี่ยถือว่า reload ค่อนข้างช้านะครับ เมื่อเทียบกับ full buff แล้วเนี่ยสกาขาวจะมี Attack เพิ่มขึ้น 115%ในขณะที่แพนทอมจะมี Attack เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 85 ก็แพ้ไปอยู่ประมาณ 30%แต่แพนทอมเนี่ยจะมีความดีงามกว่าสกาตรงที่ว่าแพนทอมเนี่ยจะลด defense ได้สูงถึง 32%นะครับ แต่มีข้อเสียนะก็คือแพนทอมต้องอัพทั้ง skill 1 และ skill 2 ไปพร้อมๆกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่เอาแพนทอมมากด burst แล้วเนี่ยการที่เอาแพนทอมมาลด defense เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทำหน้าที่เหมือนกับรูมิล่าราชินีน้ำพุร้อนก็ได้นะครับ แล้วก็เอา base damage มาเติม damage ให้กับทีมได้นะ แต่ลูมิล่าจะมี debuff ที่ดีกว่านะ นั่นก็คือ damage taken 12%นาน 3 วินะแต่แพนทอมจะได้เป็นลด defense 32%ซึ่งจะมีผลเยอะกับบอสที่มี defense เยอะนะครับผมแต่ยังไง damage taken ของลูมิล่าก็จะค่อนข้างส่งพลังกว่า แต่โดยรวมแล้วเนี่ยแพนทอมก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างพึ่งพาได้นะครับ แล้วก็เก่งกับด่านที่มีมอนเยอะหรือบอสที่เสกลูกน้องนะครับผม ทิ้งกาไว้ให้เล็กน้อย จดหมายเตือนเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่แพนทอมไปทำการโจมตีซ้ำครั้งแรกแล้วเนี่ย เขาจะได้ damage โจมตีเพิ่มเติม 75% 1 นัดใช่ไหมครับ เขาเขียนว่า 1 นัดนะ ซึ่งภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่า one round นะครับ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถไป trigger กับ burst ได้หรือเปล่านะ ถ้า trigger กับ burst ได้นี่ผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะ แต่ว่าเล่นยากครับในเชิงของภาคปฏิบัตินะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยไป test กันอีกทีแล้วกันนะว่า damage ที่เราไปโจมตีซ้ำกับศัตรูที่เพิ่งติดจดหมายเตือนเนี่ย มันจะสามารถทำงานได้ไหมนะ แต่ว่าโอ้โหคุณต้องเบรกปืนแพนทอมพอสมควรเลยนะ เล่นยากมาก จริงๆก็เล่นไม่ได้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวจะ test ให้ละกันแบบสนุกๆแล้วกันนะครับ และนี่ก็คือการ preview skill ตัวละครของแพนทอมนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ซึ่ง disclaimer ไว้อีกครั้งหนึ่งนะ ตัวละครยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องไปเช็ค mechanic กันอีกทีนะครับ ว่าเข้าใจกันถูกหรือเปล่านะ เพราะอันนี้ผมอิงมาจากการแกะ footage ในฝัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับโจดันโจด้วยครับคลิปวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
This is my final battle, give it all I've got. You think you're tough, so come on, bring me your best shot.